โอเคครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Rodeo Stemped นะครับผม มาดูกันว่าจะได้สัตว์ตัวใหม่หรือไม่ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเปิดแมปใหม่กันนะครับผม เหมือนไปด่านต่อไปนะครับ แล้วผมไปเล่นเล่นเพื่อเก็บตังค์นะครับ ก็ได้แมมมอสมาครับผม แมมมอส แมมมอสอยู่ไหน โอ้ นี่ครับแมมมอสครับผม กับ นักดนตรีช้างนะครับผม ได้มา2ช้างเลย โคตรเจ๋งเลยครับ แล้วมาจะเปิดแมปกันด้วย3ตังค์300 บาท มาดูกันว่าจะมีสัตว์ตัวใหม่ไหม ไปกันเลยครับผม โอเค ปงโอเคครับ เขาบอกว่ามีสัตว์ตัวใหม่ครับผม โอเค โอเคครับ เขาบอกให้อัปเกรด elephant ครับผม โอเค นี่ผม แล้ววันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการจับควายไฟให้ได้นะครับผม โดยการใช้ ควายตัวไหนก็ได้ครับ ผมจะใช้เป็นควายตัวนี้นะครับผม ผมจะมาบอกเทคนิคของมัน นะครับผม โอเค โดยการค้นนี่แหละครับ คุณห้ามปล่อยสัตว์ที่คุณขี่ ถ้าคุณ ขี่ควายเท่านั้นนะครับ ห้ามขี่สัตว์ตัวอื่น คุณต้องขี่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับผม ให้ถึง700ไมล์ถึง800ไมล์ มันจะมีสิทธิ์ drop ครับผม drop มาเจอ มันก็ไม่ใช่จะจับยากนะครับ แต่มันแค่ต้องทำแบบเนี้ย ยากมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นครับผม ควายไฟ เห็นไหมครับ ใช้สูตรนี้ดูนะครับผม โอเค โอเค แค่นี้ แค่นั้นแหละครับ คุณก็จะได้ควายไฟ แค่นั้นแหละ เคล็ดลับเล็กน้อย แค่จะได้ควายไฟ ไปดูกัน โอเคครับผม แม่ผมคุยกับน้องนะครับ ผมขอ อภัยท่านมาณที่นี้ด้วย ที่มีเสียงรบกวน ไปต่อ โอเค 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 ไปกันต่อเลย ไป นี่ก็ EP 4 เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คลิปที่5ของผมแล้ว ยังไม่รีวิวเกมอื่นเลย ติดเกมนี้อย่างมาก ช้างแมมมอส ก็ไม่มีข้อดีของมันเลยของช้างแมมมอส ชน ไปไปไปวิ่งไป โอเค จับควาย จับควาย โอเคครับผม ตัวนิว ผมจะยอมเสียตังค์นะครับ เพื่อจะจับจีราฟ ตัวนิว ตัวนิวจับได้แล้วครับผม จีราฟใช่ไหมครับ จีราฟใช่ไหมครับ จีราฟ จีราฟนะครับผม จีราฟครับผม สัตว์ตัวแรกมาแล้วนะครับ จีราฟถ่ายมา อันนี้คือตัวแรกนะครับ วันนี้ผมจับสัตว์ ตัวแรกนั่นคือจีราฟ โอเค มัน นกยูงมันไม่ดอก โอเค ไปกันต่อเลย โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับจับสัตว์แล้วก็จับให้ได้นกอะไรก็ได้ที่มันอยู่ประเภทของนกแบบนี้ครับ ประเภทไหนก็ได้ แต่ต้องต่างจากตัวนี้ เพราะว่ามันจะมีสิทธิ์ ได้หมวกครับผม ผมก็จะเอาหมวกอันใหม่ พอได้หมวกนางฟ้านะครับ โอเค ไปต่อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ว่างเลยมาทำเลยครับ โอเค พระราชินีจับมา ยังโหด โอ้ ตัวนิวอีกแล้วครับผม พันจีราฟเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นตัวนิว โอเคครับผม จับได้แล้วครับ แชะเข้าให้ครับผม ปล่อยครับผม ปล่อย จับได้แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวปลดล็อกหมวกใหม่ มาดูกันว่าจะได้หมวกดีหรือไม่ดี โอเค ไม่ได้อยู่ ก็จับครับผม โอเค นกยุงจับต่อ โอ้โห โอเค หมดดิ โอเค โอเคครับผม ได้หมวกใหม่ ได้หมวกเลย อ๋อ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็โอเค โอเคนะครับ ก็ใช้หมวกเดิมไปก่อนนะครับ โอเค เดินต่อ วันนี้จับสัตว์ได้2ตัวละ จะจับสัก3ตัว ถ้ามันมีให้จับนะ ไป เหมาหมดครับผม เอา ทำไม โอเค ไปไปไป โอ้ยช้างอีกแล้ว จับเขาเอา ไม่รู้ผมจะขี่ช้างทำไม งงแป๊บ โอเค มีควาย ก็จับ ควายพุ่งเหรอ ควายมันไม่พุ่งนะครับ แวบ วิ่งไปกันต่อเลยนะครับ โอเค มีตัวนิวอีก ไม่มีตัวนิวเลยวะ ไปต่อครับผม ผมจะพูดคำหยาบให้น้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวคนติดตามไม่เยอะครับผม แต่ตอนนี้ก็ไม่มีสักคนเลย ก็ทำคลิปต่อไปครับผม อย่าย่อท้อ ไปต่อครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ดูเทคนิคกับเปิดแมปนะครับ ไป ที่จริงไม่ต้องดูเทคนิคตอนดู EP 1 เลยก็ได้นะครับ ผมก็วิ่งไปก็จับเองได้ไงก็ไม่รู้ เป็นการฟุกนะครับ เหมือนใช้ควายตัวเดียว ผมแค่ลองเทสดูว่าถ้าใช้ควายตัวเดียวผมจะวิ่งได้กี่เมตร แต่ไงได้ครับผม แต่ควายไฟก็โชคดีไปนะครับ มันก็ เจ๋งอะ ใช้ได้เลย ไปกันต่อเลยครับ เอาละผม จีราฟ จีราฟ โอเค
อ๋อน้อง
โอเค
กินไหม
โอเค วิ่งต่อเลยครับ
อร่อยนะ
โอเค โอเคครับผม
อร่อยนะ
โอเค เล่นต่อ ผมขอให้จับได้ตัวที่4แบบไวๆมาก
มาเสียบไว้ทำไมตรงนี้ล่ะ
ผมขออภัยในเสียงท่านมาณที่นี้ด้วย
เดี๋ยวมันระเบิด
เฮ้ย เสียงของแม่มา
มันเสียบตรงนั้นน่ะ เท้าขาดเลยนะ
โอเค
แล้วก็ไม่กลัวเหรอเท้าขาดเลยนะ
ไป
นี่ขนาดกลัวนะ
ไป เยี่ยม
นี่นะ
เยี่ยมครับผม มาได้ทางนี้แล้วครับ ก็เดินตรงไปก่อนครับผม ตัวนิวมาสักทีดี โอเค จับสัตว์วันจีราฟ ไปไปไปโอ้ตัวนิว ตัวนิว no รอ เดี๋ยวผมจะรอนะ โอเค วันนี้ผมจะให้ได้อัศวินนั้น ให้ได้นะครับผม ผมบอกแล้วว่าคนที่มันอยากได้อะไรมันคงจะต้องได้ครับผม ตัวที่3มาแล้วครับผม โอเค อัศวิน ถ่ายรูปมาครับผมแชร์ โอ้โห สาเสียตังค์เลยนะเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ได้ร้องไห้นะครับผม โอเค ไปดูสวนสัตว์หน่อย นี่ บาเทอร์ โอเค ซื้อ100ก็ซื้อครับผม ยอมเสียตังค์เท่าไหร่ก็เสียครับผม โอเค โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็มาติดตามกันเลยครับผม บ๊ายบาย โอเค หยุดคลิปได้